อย่างนี้เลยเหรอ แก้วนี้เท่าไหร่คะ ยี่สิบบาท
สวัสดีครับวันนี้ไม่ได้พามาร้านอาหารนะครับแต่จะพามาอาณาจักรของถูกครับนี่คือร้านพี่ตุ๊กขายส่งอยู่ข้างปั๊มปตทเพิ่มสินเขตสายไหมนะครับใครอยากมีอาชีพแค่มารับไปขายสร้างอาชีพได้เลยนะครับแล้วก็มีสินค้าหลากหลายมากและไม่ได้มีแค่สินค้าขายส่งนะครับข้างๆนี่ครับยังมีอาหารขนมของกินเล่นอีกเพียบเลยครับเป็นเหมือนตลาดของกินย่อมๆเป็นร้านสตรีทฟู้ดที่พี่ตุ๊กคัดมาแล้วว่าอร่อยจริงของดีจริงแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับเดี๋ยวเรามาดูของข้างในกันก่อนเลยว่ามีอะไรบ้างครับในนี้ก็จะมีทั้งสินค้าอุปโภคบริโภคเน้นราคาถูกกับท้องตลาดนะครับที่เด่นๆเลยก็จะเป็นพวกผลไม้อบแห้งธัญพืชต่างๆใครที่ติดตามอยู่เนี่ยก็จะรู้ว่าพี่ตุ๊กจะไลฟ์ขายทุกคืนนะครับแล้วก็ขายดีมากข้างในเนี่ยจะเป็นเหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตเลยครับของแต่ละอย่างราคาก็จะถูกลงตาม rate นะครับถ้าซื้อเยอะก็จะได้ราคาถูกอย่างถั่วรวมถุงนี้ก็ rate หนึ่งร้อยชิ้นนะครับราคาเก้าสิบบาทเอาไปขายเนี่ยถุงละร้อย ร้อยยี่สิบก็ได้เลยนะครับอันนี้แล้วแต่ทำเลคือไม่ต้องทำอะไรเลยเอาไปวางเฉยๆนะครับมีถั่วหลายอย่างเลยครับอันนี้ถั่วแปะหล่อนะครับห้าสิบบาทแล้วก็ถั่วพิสตาชิโอหนึ่งชิ้นหนึ่งร้อยยี่สิบรับไปขายสิบถุงก็หนึ่งร้อยสิบห้าบาทนะครับมีแอลมอนด์อบถุงละเจ็ดสิบแปดบาทร้อยชิ้นเจ็ดสิบสี่บาทนะครับมีหลากหลายถั่วเลยครับทั้งถั่วเหลืองถั่วลิสงอันนี้ผมชอบมากนะครับเม็ดมะม่วงเผาอร่อยกว่าแบบทอดนะครับถุงนี้สองร้อยห้าสิบกรัมราคาแปดสิบห้าบาทส่วนอันนี้เป็นมะม่วงแบบอบนะครับราคาแปดสิบห้าบาทเหมือนกันข้างนอกในถุงละร้อย ร้อยยี่สิบถึงนั้นเลยนะครับแบบนี้แล้วก็จะมีเมล็ดฟักทองครับเมล็ดมะคาเดเมียปลากระป๋องนี่ยกลังเจ็ดร้อยเก้าสิบครับตราสามพ่อครัวนะครับแล้วก็จะมีลำไยกระป๋องลิ้นจี่กระป๋องราคาเท่ากันสามสิบเก้าบาทถ้ายกลังแปดร้อยสี่สิบเอาไปทำกำไรกันได้เลยนะครับแล้วก็จะมีลำไยอบแห้งโลละสามร้อยห้าสิบถ้าเอาไปต้มขายเนี่ยก็จะได้ประมาณยี่สิบลิตรนะครับหรือว่าใส่ขวดขายก็ได้ครับแล้วก็จะมีพวกผักผลไม้อบกรอบครับสิบชิ้นเจ็ดสิบห้าบาทมีสตรอเบอรี่ freeze dried นะครับลูกใหญ่หกสิบห้าบาทครับแล้วก็อันนี้เป็นปีโป้กรอบครับที่หลายคนตามหาเด็กๆชอบมากถุงละสามสิบเก้าบาทสิบถุงสามสิบห้าบาทนะครับมีน้ำจิ้มสุกี้ตราพี่ตุ๊กด้วยสูตรเข้มข้นเลยครับแล้วก็จะมีพวกน้ำพริกต่างๆอันนี้พี่ตุ๊กทำเองนะครับกระปุกละยี่สิบห้าบาทมีทั้งน้ำพริกแมงดาน้ำพริกตาแดงแล้วก็น้ำพริกปลาย่างอันนี้ก็รับไปขายได้เลยเขาว่ากันว่าน้ำพริกพี่ตุ๊กอร่อยมากครับเราก็จัดมาหลายกระปุกเลยบ้านเราชอบกินน้ำพริกซะด้วยนะครับอันนี้เป็นหมูฝอยครับเจ็ดสิบเก้าบาทกรอบอร่อยมากแล้วก็จะมีของอีกหลากหลายอย่างมากๆพวกกะปิน้ำตาลเครื่องครัวเครื่องปรุงต่างๆมีอีกเยอะเลยครับขนมขบเคี้ยวของว่างของฝากของกินเล่นเยอะจริงๆไปดูด้านนอกกันบ้างดีกว่าครับเดินช้อปปิ้งแล้วก็มาหาอะไรกินตรงนี้จะเป็นศูนย์อาหารที่รวบรวมของกินหลากหลายเมนูหลากหลายร้านนะครับนี่คือน้ำลำไยแก้วละยี่สิบบาทโอ้โหให้เยอะเหมือนโกะเจ้าของสวนลำไยนะครับตอนนี้บ้านเรากำลังนิยมกินน้ำลำไยมากเพราะว่าหน้าร้อนนะครับกินแล้วมันก็จะหวานหอมชื่นใจแล้วก็อันนี้เป็น Slurpee ชาไทยครับอร่อยเข้มข้นหอมกลิ่นชาไทยเหมาะกับอากาศดีๆช่วงนี้มากๆเลยครับแล้วก็ตรงนี้ครับกำลังฮิตกำลังเป็นกระแสเลยครับเค้กหน้านิ่มกล่องละสิบบาทโอ้โหขายได้ยังไงครับเนี่ยแล้วก็อันนี้คือกุ้งอบวุ้นเส้นกับเบคอนอบวุ้นเส้นนะครับราคายี่สิ สิบห้า บาทเป็นแบบมินิแต่กินหมดนี่ก็อิ่มเหมือนกันนะครับต่อมาเป็นร้านลูกชิ้นครับเป็นลูกชิ้นอาบกะทิไม้ละสิบ บาท สิบฟรีหนึ่งด้วยอันนี้อร่อยนะก่อนเอาไปย่างเขาจะจุ่มกะทิก่อนนะครับทำให้มันมีความหอมมากๆเลยแล้วก็ทำให้ลูกชิ้นมันดูนุ่มไม่แข็งกระด้างด้วยนะครับแล้วก็ร้านนี้ขายยำแหนมครับของโปรดอีกแล้วกับแกล้มชั้นดีเลยแหละครับยำกันใหม่ๆสดๆยำแหนมสดนี้ก็ต้องใส่ข้าวทอดกับหนังหมูด้วยนะครับแล้วก็ต้องรสจัดหน่อยถึงจะอร่อยครับแล้วก็ราคาถูกมากเนี่ยสามสิบ บาทครับแล้วก็อันนี้เป็นร้านน้ำส้มครับหนึ่งลิตรราคาห้าสิบ บาทสิบขวดสี่ร้อยบาทนะครับแล้วก็จะมีขวดเล็กนะครับราคาสิบห้า บาทเจ็ดขวดร้อยครับน้ำส้มอร่อยด้วยนะครับแล้วก็อันนี้เป็นเกี๊ยวยักษ์ชิ้นละสิบ บาทโอ้โหใหญ่ไปไหนครับเนี่ยชิ้นเดียวอิ่มเลยมั้งแล้วก็ร้านนี้เขาขายขาหมูครับเป็นข้าวขาหมูขาหมูเป็นกับข้าวมีหมดเลยนะครับเขาบอกเป็น เอฟ ซี แล้วด้วยขาหมูก็จะมีทั้งแบบราดข้าวแล้วก็เราสั่งเป็นกับมานะครับชามนี้ราคาหนึ่งร้อยบาทมีทั้งเนื้อหนังไส้คากิถัดมานะครับตรงนี้เป็นร้านข้าวเหนียวมะม่วงครับสี่สิบ บาทอันนี้ก็ขายถูกนะครับและอร่อยด้วยแล้วก็มีหมูย่างชุบน้ำจิ้มแจ่วนะครับไม้ละสิบ บาทไม้เบ้อเร่อเลยน้ำจิ้มแจ่วมีมะขามและข้าวคั่วหยิบผักฟรีด้วยครับได้ของแล้วก็มานั่งกินตรงนี้เขามีที่ให้นั่งนะครับสะดวกสบายมากนี่ขนาดเราไปช่วงวันธรรมดานะครับคนยังคึกคักเลยแต่ถ้าเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนจะมากเป็นพิเศษนะครับร้านพี่ตุ๊กขายส่งเปิดทุกวันตั้งแต่เวลา เก้าโมงครึ่งถึง หกโมงเย็นครับติดตามไลฟ์สดได้ในเพจพี่ตุ๊กนะครับแล้วก็จะมีบริการจัดส่งทั่วประเทศด้วยหรือถ้ามาหน้าร้านแบบนี้ได้ก็จะดีมากเลยครับมาเดินเลือกซื้อของที่หลากหลายและมีคุณภาพและมาหาของอร่อยกินด้วยครับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ